สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าหยกกับแก๊งทะลุวังโผล่ป่วนโรงเรียนเตรียมพัฒน์ อานนท์ซัดใช้สิทธิ์ที่ตนไม่มีไปละเมิดผู้อื่น เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ อาจารย์อานนท์เนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับบอกว่าหยก จะใช้สิทธิ์ที่ตัวเองไม่มีแล้วไปละเมิดสิทธิผู้อื่น หยกทะลุวังสร้างปัญหาเพื่อนต้องอุ้มออกไปไกลๆเหตุเกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงเรียนเตรียมพัฒน์ หยกต้องการจะไปขึ้นรถบัสเพื่อไปค่ายเรียนภาษาจีนที่จังหวัดนครปฐม แต่ทางครูเนี่ยไม่ให้หยกไปเพราะว่าหยกไม่ได้มีสถานภาพเป็นนักเรียนแล้วก็ไม่ได้จ่ายค่าเทอมด้วยเพราะว่าคืนค่าเทอมไปแล้ว เลยพยายามจะให้หยกเนี่ยลงจากรถเพื่อนหยกก็ช่วยกันอุ้มลงจากรถมา ต่อมาหยกก็ไปนั่งขวางรถบัสเอาไว้ทางเพื่อนหยกจึงมาอุ้มออกไปอีกครั้งหนึ่งรถบัสต้องเปลี่ยนเส้นทางเพื่อไปออกด้านหลังแทน หยกจึงนอนขวางล้อรถเอาไว้แล้วเกิดการชุลมุนขึ้นมารถบัสจึงนำนักเรียนลงจากรถและก็ถอยเข้าโรงเรียนและก็ออกทางประตูหน้าแทน นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับ